Smart Contract Based Business กับ Profit Margin ที่ไม่ธรรมดา รู้หรือไม่ว่าอัตรากำไรสุทธิของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Smart Contract โดยทั่วไปกำไรสูงถึง 70-95%เดี๋ยวเราจะอธิบายว่า Smart Contract คืออะไร พร้อมตัวอย่างธุรกิจใน Ecosystem นี้ และชี้ว่าทำไมอัตรากำไรถึงสูงแบบนี้ Smart Contract เป็นสัญญาที่ถูกบันทึกไว้บนบล็อกเชน เป็นการโปรแกรมข้อตกลงตามเงื่อนไขของผู้ซื้อและผู้ขาย และสามารถยืนยันความถูกต้องได้เอง เบื้องต้นมันจะทำงานเมื่อเงื่อนไขถูกต้องตามโค้ดบนบล็อกเชน เปรียบเหมือนคุณเขียนโค้ดโดยบอกว่าถ้าเกิดจุดๆๆแล้วจะเกิดจุดๆๆขึ้น ถ้าเงื่อนไขถูกต้อง Smart Contract ก็จะพร้อมทำงาน ในรูปแบบของ Smart Contract จะเริ่มทำงานเมื่อเราใส่เหรียญเข้าไปในตัวสัญญานั้น มันจะมีการระบุกฎระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายเอาไว้ก่อนหน้านั้นด้วยโค้ด ตัวอย่างธุรกิจที่เกี่ยวกับ Smart Contract คือพวกตลาดแลกเปลี่ยนแบบกระจายศูนย์อย่าง Uniswap หรือ Raydium เขาจะได้รับรายได้จากค่าธรรมเนียมจากการ swap ค่าธรรมเนียมจากการที่ user เข้ามาเทรด ซึ่งฟังก์ชันพวกนี้จะถูกโค้ดไว้ตั้งแต่แรกก่อนที่ Uniswap จะอัปโหลดสัญญาบนบล็อกเชน เพื่อให้เห็นภาพการที่มีปุ่ม Connect ด้านบน หลังบ้านเขาจะมี Smart Contract File ให้เราใช้เหรียญในกระเป๋าตัวเองติดต่อกับ Smart Contract เพื่อให้มันทำงานตามฟังก์ชันที่โค้ดเอาไว้ กำไรปกติของธุรกิจแบบนี้จะอยู่ประมาณ 70-95%เพราะ 1 เลย มันไม่มีเจ้าหน้าที่ใช้ระบบอัตโนมัติเกือบทั้งหมด 2 ไม่มีค่าเช่า หรือค่าใช้จ่ายสำนักงาน 3 ไม่มีสต็อก 4 ไม่มีคนกลาง เพราะเป็นระบบ peer to peer หรือซื้อขายโดยตรงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายเอง หลักๆ เราจะจ่ายแค่นักพัฒนาระบบ Smart Contract และค่า audit เพียงครั้งเดียวเท่านั้น 2 ค่า hosting ระบบหน้าบ้านหรือ front end ซึ่งถูกมากเมื่อเทียบกับการ hosting เว็บปกติ ที่เราจะจ่ายทั้งระบบหลังบ้านกับระบบหน้าบ้านทั้ง 2 อย่าง สุดท้าย ค่าแก๊สในบางครั้งที่มีอะไรอัปเดต หรือค่าบริการเชื่อมต่อข้อมูล Oracle Data ซึ่งแล้วแต่ธุรกิจเลย คนอาจจะคิดว่าอัตรากำไรเยอะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าได้กำไรเยอะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Smart Contract ยิ่งฐานลูกค้าหรือ User เพิ่มกำไรก็จะเพิ่มตามด้วย ซึ่งถ้า Business Model เราดี ตอบโจทย์ปัญหาในโลก ทุกคนที่เกี่ยวข้องได้ประโยชน์ มันจะเกิด Win-Win Situation มันก็ยิ่งสนับสนุนให้คนอื่นเข้ามาใช้งานระบบของเรามากขึ้น เราถึงจะได้กำไรเป็นจำนวนมาก